โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Foundation ใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับผมก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยผมก็ได้ทำการAFK ไปนิดหน่อยแล้วนะครับผมประมาณครึ่งชั่วโมงนะก่อนจะมาทำการอัดคลิปเพื่อให้ เราเนี่ยมีทรัพยากรแล้วก็พื้นที่พร้อมที่จะทำคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผมเนี่ยสร้างอะไรไปบ้างนะครับผมเนี่ยได้ทำการสร้างตลาดเพิ่มขึ้น1ที่นะผมเพื่อขายเบอร์รี่นะที่ตัดไม้เพิ่มขึ้น1อันที่ขุดหินเพิ่มขึ้น1อันแล้วก็จะมีwarehouse เพิ่มขึ้นอีก1อันนะครับผมทำแค่นี้เลยนะครับผมแล้วก็ปล่อยเวลาไหลผ่านไปจนได้เงิน จนขยายพื้นที่มาได้2พื้นที่นะครับผมก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่2พื้นที่สิเป็น3นะครับผมรวมตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ได้คนงานเพิ่มมานิดหน่อยนะครับผมนี่ทรัพยากรที่ผมเก็บได้นะครับ โอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงและเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับผม ใน part ที่แล้วเนี่ยผมได้บอกเอาไว้ว่าผมจะทำฟาร์มเป็นฟาร์มไก่ ไข่แล้วก็ไก่เนื้อนะครับผมแล้วก็ตกปลานะครับซึ่งคิดว่าน่าจะทำทันนะภายใน part นี้เดี๋ยวผมเนี่ยขอเริ่มด้วยการทำที่ตกปลาก่อนนะครับเพราะว่าที่ตกปลาเนี่ยมันราคาถูกกว่าไก่นะครับโอเคนี่ผมก็ได้ขยายพื้นที่มาตรงน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถวางได้เลยนะจุดๆนี้ ประมาณนี้ละกัน ทำสัก2ที่นะผมคิดว่าน่าจะพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ให้เขา เป็นจุดหาอาหารเพิ่มของหมู่บ้านนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเรามีอาหารเพียงแค่อย่างเดียวก็คือเบอร์รี่นะครับถึงแม้ว่าในอนาคตเราจะมีการ ทำฟาร์มไก่แล้วกับฟาร์มไก่ไข่แล้วด้วยเนี่ย ก็อาจจะยังไม่พอนะครับผมต้องเพิ่มความหลากหลายในการ ทานอาหารของคนในอาณาจักรนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย Wood for the Bishop จ่ายไม้100แลกกับ100เหรียญ ยังไงดีนะ อ๋อเขาได้เหรียญอันนี้ด้วยแฮะได้เหรียญสีน้ำเงินด้วยงั้นผมเอาแล้วกันนะ แล้วก็จ่ายไปเลย โอเคส่ง quest อ่ะทีนี้เราก็สามารถทำฟาร์มไก่ได้แหละเพราะเราได้เงินจากตรงนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวฟาร์มไก่ผมก็จะเอาไว้แถวๆนี้นะครับ เขายังไม่ได้ตัดไม้ออกนะเดี๋ยว เราระบายพื้นที่ไว้ก่อน No food access ไม่มีอาหารเหรอ จริงเหรอ เอ๊ะแต่ในนี้เบอร์รี่มันมีตั้ง62อันนะ หรือว่าเขาไม่ได้เดินมาหยิบ เอ้ย เขาไม่ได้เดินมาซื้ออาหารหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เหมือนจะต้องการขยายบ้านเพิ่มนะ ถ้าผม จำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวเรามาขยายพื้นที่อยู่อาศัยเพิ่มสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นฟาร์ม ตรงนี้พื้นที่อยู่อาศัย แล้วก็ตรงนี้เป็นจุด ในการทำแร่ตัดไม้อะไรพวกนี้นะครับผม ตรงนี้จริงๆก็อาจจะเป็นบ้านด้วยก็ได้นะครับ แต่ผมจะให้เขามาอยู่ฝั่งนี้กันให้หมดก่อนแล้วกันนะ จะได้เป็นฝั่งๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เอาเป็นไร่ข้าวนะครับผม ทุ่งข้าวสาลีนะ ตรงนี้ ค่อยว่ากันนะครับตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวเพิ่ม เป็นโบสถ์แล้วก็ สำนักงานผู้ใหญ่บ้านนะครับผม แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะสร้างฟาร์มไก่ก่อนแล้วกันนะ โอเค ที่ตกปลาเราเสร็จแล้วนะครับผม 2คนพอดี โอเค สู้ๆนะครับ ชาวประมง แถวๆนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่อยากให้ติดหมู่บ้านมากเกินไปนะ เป็นไก่ไข่ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เพิ่มไก่เข้าไป 3 โอเค แล้วก็ ตะกร้าขายไก่ไข่ เฮ้ย ตะกร้าขายไข่ไก่ <laughs> ขายไก่ไข่ ขายไข่ไก่ งง พูดลิ้นพันไปหมดนะครับ ผมขออภัยด้วยนะครับ โอเค แล้วเราก็จะสร้าง เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้คือของไก่ไข่นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราทำ ของขายเนื้อไก่ นี่ Chicken House เป็นแบบขายเนื้อนะครับผม เนื้อไก่นะ ประมาณตรง นี้ละกัน เคเงินเราน่าจะเหลือพอทำอยู่นะ ก็ รถขายไข่เอาเป็นตรงนี้ละกัน เรียบร้อย ความสุขของคนเราน้อยมากนะครับ เพราะว่าอาหารไม่พอนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าเขาต้องการ service นะครับผมก็คือโบสถ์นั่นเองนะ เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนเป็นขายปลา ช่างมัน 6 อันไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวเรา สร้าง รั้วสักหน่อยละกัน สร้างรั้วให้ดูเป็นระเบียบนิดนึงนะครับ โอเค รั้วไก่เราเสร็จแล้ว แล้วเราก็เอาคนเข้ามา ผลิต ตอนนี้เราขาดกำลังคนนะครับ เราต้องการคนอย่างมหาศาล โอเค สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ สำนักนายก แล้วก็โบสถ์นะครับผม โดยผมน่าจะเริ่มทำโบสถ์ให้เขาก่อนนะ ประตู แล้วก็ bell tower โอเค เอาแค่นี้ก่อน ไม่ได้ใช้เงิน โอเค เอ๊ะ อันนี้มันต้องมีด้วยเหรอเนี่ย ไอ้ปล่องไฟเนี่ย โอเค ทรัพยากรเริ่มเยอะแล้ว คนใหม่มาก็นี่เลย เอาเข้าไปเลย มันต้องมีลงอึ2กองหรือเปล่านะ ของใครของมันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อาจจะต้องมี2อันนะ เพราะเรามี2เล้าไก่ อุ๊ย แย่ละ ลืมเลย นำเข้ามา ถึง20 ผมลืมซื้อทูนนะครับผม ทูนอันละ7บาท Oh my god ตังจะพอไหมเนี่ย นี่อะไร โอ้ นี่ไง ได้ทูนฟรี10อัน โอ้โห ขอบคุณมากครับ เราสร้างโบสถ์เสร็จหรือยังเอ่ย ใกล้แล้วแต่มีคนใช้งานแล้ว โอเค แล้วก็สำนักนายก ตอนนี้ยังทำอะไรได้ไม่มาก อ๋อ ต้องปลดล็อกอันนี้ถึงจะทำพุ่มเบอร์รี่ได้ โอเค เอาเดี๋ยวปลดล็อกเลย เพราะว่าผมต้องการทำให้ชาวเมืองเขามีความสุขนะครับผม วางเป็นพุ่มไม้หรือวางเป็นเบอร์รี่ มันไม่ใช่เบอร์รี่ มันเป็นอะไรนะ พุ่มดอกไม้ เบอร์รี่เฉยเลย อ๋อ มัน5บาทเท่ากันนี่นะ ถ้ามัน5บาทเท่ากัน เดี๋ยวผมวางเป็นพุ่มไม้ดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเราใช้ ระบบ ตัวนี้นะครับ เราจะได้เห็นว่าตรงไหนยังเป็นพื้นที่ที่แบบว่าไม่เขียวนะ เนี่ย ตอนนี้ยังเป็นโลอยู่นะ เราก็พุ่มซ้ำไป ตังหมด โอ้โห เราสร้างโบสถ์เสร็จแล้ว เราก็ได้ quest มา 10 อัน อันนี้ตังหมดนะ โอเค ค่าความน่าอยู่เขาเพิ่มขึ้นเนี่ย ความสุขเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม เนี่ยเห็นไหม ความสุขเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว อันนี้อะไรเอ่ย บิวอ่ะ อ๋อ อันนี้เราทำไปแล้วนะ อันนี้อะไรเอ่ย บิวเกตฮอล ทำไปแล้วนี่ โอ้โห เต็มเลย เดี๋ยวก่อน อันนี้น่าจะเป็นสอนนะครับผม โปรโมทเดี๋ยวก่อน โอ้โห ขึ้นอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเงินเราขาดอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะให้เป็นช่วงของ time lapse ละกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู time lapse รอไปก่อนนะครับผม เพื่อรอเงินเนี่ยขึ้นมาแล้วเดี๋ยว เราอาจจะตกแต่งอะไรเพิ่มนิดหน่อยก่อนจะจบ part กันนะครับ ไป เอาไว้เจอกันครับผม โอเคครับผมกลับมากันเลย เมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีแจ้งเตือนว่าคลังเต็มนะ เดี๋ยวสร้างคลังกันก่อน warehouse ปึ๊บ แต่รู้สึกว่าเราปล่อย AFK ไปนี่เงินไม่ขึ้นเลยนะครับผม Time Lapse เราเนี่ย เงินแบบโคตรน้อย ขายไม่พอหรือยังไงผมไม่แน่ใจ เอ้า ไม่ได้ตีขาย โอ้โห โอ้ my god คอนเทนต์จัดเลย มีของในคลังแต่ไม่ขายไง สร้างตลาดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าไม่กดขายนะ โอเค ไม่แปลกแล้วแหละ ทำไมเงินมันถึงไม่ขึ้นน่ะ อ้าว ผมน่าจะไม่ได้วางโดนบ้านเขานะ หรือเปล่าวะ บ้านหายเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มั้ง เฮ้ย เขาเป็นอะไรกัน ผมว่า โอเค อ๋อ เขาไม่มีบ้าน โอ้ย ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจจะวางให้มันทำลายบ้านของคุณนะ โอ้โห บ้านหายเลยครับเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้คือช็อกเลย อยู่ๆบ้านหาย เป็นไงบ้าง ขายได้บ้างไหม เฮ้ย ขายได้อยู่ เรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างนี้ เดี๋ยวดู trade สิ เราขายได้แค่เบอร์รี่เหรอ เฮ้ย ไม้แพงเราก็ขายได้นี่ งั้นเราไม่ขายเบอร์รี่ละ เราไปขายไม้แพงดีกว่า เพราะว่าไม้แพงมันได้ราคาดีกว่านะครับ 150 แล้วกัน เรามีเยอะ ขายเลย ต้องเอาพัฒนาหมู่บ้านแล้วครับ ขาย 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 I have decided to find myself build gate hall แล้วนี่ไม่ใช่ gate hall หรอ แปลกจัง อันนี้ไม่ใช่ gate hall หรอ อ้าว เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่สร้างไม่ใช่ guest hall หรอ จริงปะเนี่ย ต้องใช้ดอหนึ่ง โอเคให้เขาเข้าด้านข้างแล้วกัน ไหนๆก็ขยายเพิ่มแล้วเดี๋ยว เพิ่มส่วนอื่นด้วยเลยแล้วกัน ปึ๊บแปะเข้าไป แปะเป็นวอลเปเปอร์ โอเค สวยงาม นี่เงินเราเริ่มมาแล้วครับเงินเราเริ่มมาแล้ว เหมือนคลังสินค้าจะเริ่มไม่พอแล้วนะ โอ้ย auto save เดี๋ยวผมว่าผมต้องปิด auto save แล้วนะเพราะว่ารู้สึกแบบพอเวลามัน auto save ทีไรเนี่ยกระตุกทุกทีเลยนะครับ มันจะกระตุกไปช่วงหนึ่งเลยนะ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบความรู้สึกแบบ อยู่ๆก็กระตุกเลย เดี๋ยวผมต้องปิด เดี๋ยวเอาไว้ part หน้าแล้วกันนะค่อยปิด auto save แล้วกันนะ คลิปมันจะได้ลื่นไหลนะครับผม สร้างแกลเลอรี่เพิ่มสักอัน แล้วก็เก็บเบอร์รี่เพิ่ม ครบ3อันพอดี โอเคอันนี้วางทับได้นะ ไม่หายนะครับ นี่เราก็ใช้อันนี้วางทับเอาแล้วกันนะ เดี๋ยวบ้านหายอีก แล้วบ้านตรงนี้คือหายไปเลยนะหายไปแบบไม่กลับมาเลยอะ หายแล้วหายลับหายไปไม่กลับมาเลย นี่อันนี้บูปินเอาออก โอเคเขียวแล้ว เนี่ยดูดิ เขานอนพื้นกันนะ ขอโทษนะครับแม่ อาจจะเป็นเพราะผมนั่นแหละ อันนี้คืออะไร เก็บภาษีเรี่ยรายเงิน ขอสักหน่อยแล้วกันนะลดความสุขไป 30% ครับไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ขึ้นความสุขอะ แต่ตอนนี้เงินมาก่อน ไม้แพลง ไม้ หิน ปุ๋ยปุ๋ยยังไม่มีที่เก็บเลยนี่นะ โอเคเดี๋ยวที่หาปลานี่เอาเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกัน <laughs> แล้วจุดตกปลามันอยู่ข้างๆด้วยนะ โอ้โห โคตรดี ไม่ต้องไปตกไกลเลยครับ คือไม่ต้องนั่งเรือก็ได้นะ ตกจากข้างๆเอาเลยก็ได้นะเนี่ย นั่งเรือทำไมนะมันอยู่แค่เนี้ย ไปเร่งสร้างไป แต่คนตกปลานี่วิ่งไกลเลยนะ เราทำบ้านให้คนตกปลาไว้ดีไหมเนาะ หมู่บ้านชาวประมงอะไรเงี้ย เอาไว้ part หน้าแล้วกันนะ คอนเทนต์ ไปทีละอย่างทีละอันนะครับผม เราจะทำเยอะๆไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะนาน เดี๋ยวรอนี้เสร็จแล้วน่าจะ จบละสำหรับคลิปนี้ อันนี้ยังขาดทูน เดี๋ยวรอนำเข้าเข้ามาก่อน ผ่านบล็อกตรงไหนเอ่ย อ๋อพุ่ม <laughs> เดี๋ยว ก่อนที่จะลบ <laughs> ลุกนั่ง วิดพื้น อะไรเนี่ย โอเค พุ่มไม้มันบังทางเดินนะครับ เดินทะลุพุ่มไม้ไม่ได้ <laughs> โอ้ย โคตรฮาเลย อ๋อ ตรงนี้ก็ด้วย โอเค โอเค โอ้โห ผมจะได้จำไว้ว่า ไอ้พุ่มไม้นี่มันทำให้ คนเนี่ยไม่สามารถเดินผ่านได้นะครับ เดี๋ยวเราใช้เป็น พุ่มดอกไม้แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นอะ เพราะว่าอันนี้คนมันเดินผ่านได้นะ ปะโถเอ้ย ผ่านบล็อกอีกแล้วเหรอ บล็อกตรงไหนอะ อ้าว กดดูไม่ได้ เอาผ่านบล็อก ไหน บล็อกตรงไหน ไหนอะ ตรงไหนบล็อก ก็ไม่มีนี่ เขาเดินติดตรงไหนกันวะ ไม่น่าจะมีแล้วนะ ไปเดินติดกันตรงไหนวะนะ กระท่อมนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะมันไกล เข้าใจ อยู่ว่ามันไกลนะครับ เอ๊ะมัน ติดอะไรวะ ไหน อุ๊ยโอ้โหคนมาอยู่4คน แกเดินติดกันเองหรือเปล่า งงเหลือเกิน มาขยับพื้นที่ซะหน่อย ตรงนี้ทุ่งข้าวสาลีแล้วก็ อันนี้ทำให้มันเต็มไปเลย ผ่าโดนบล็อกอีกแล้ว ไม่เดี๋ยวสิ โอเค งงกับชาวบ้านตอนนี้ ผ่านบล็อกตรงไหนเอ่ย ที่เห็นก็ไม่น่ามีพุ่มไหนบล็อกทางเข้าแล้วนะ มันกดดูนั่นยังไงนะ เขาเรียกว่าอะไรนะเหตุการณ์ ตรงนี้อีกแล้วเหรอ เองสร้างบ้านทับกันหรือเปล่า ผมว่าเขาสร้างบ้านติดกันเกินไปมั้งเขาเลย มันเลยทับเนี่ยบล็อกอีกแล้วอ่ะ บล็อกด้วยเรื่องอะไรวะเนี่ยอันนี้แล้วมั้งสงสัยจะเป็นนี้แหละ เส้นทางเดินมันน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้เขาแล้วกัน โอเคเขาตัดไม้จะหมดละ ตรงนี้ด้วย เอาให้หมด เพราะเดี๋ยวจะปลูกข้าวนะครับ ต้องตัดให้เรียบ เตรียมไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว part หน้ามาทำฟาร์มข้าวฟาร์มแกะกัน ผ่าโดนบล็อกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่งงมากว่าเขาติดอะไรกัน มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง อันนี้เปล่า ในเมื่อมันวางทับข้างล่างได้ก็วาง <laughs> วางใต้บ้านแม่งเลย <laughs> ไหนแกติดอะไรกันน่ะ ชาวบ้านที่น่ารักของฉัน ติดอะไรกันวะงง มันถนนมันน้อยไปเหรอถึงไง ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง เห็นแล้วก็งงๆว่ะ ว่ามันบล็อกอะไรของมันก็ไม่รู้นะ แปลกๆ เนี่ยผ่านบล็อกอีกแล้วอ่ะ งง งงนะ แต่ว่าช่างมันเถอะ <laughs> สงสัยจนแบบว่าช่างมันเถอะ แล้วแต่เลย โอ้ยมันขาด ทูน ทำไมเขาไม่ซื้อทูนเข้ามาล่ะ ผมว่าผมต้องเอาอันนี้ออกซะแล้วมั้งเนี่ย ไอเนี่ยน่าจะเป็นตัวบล็อกทางแน่เลย เอาออกไปก่อนแล้วกันนะ ว่าจะแบ่งพื้นที่คร่าวๆให้เห็นซะหน่อย อ่ะ เอาออกก่อน ยอมก็ได้ ยอมก็ได้ ปะโถเอ้ย แล้วก็จริงๆตรงนี้นี่ เอาออกกันละ ไม่มีปัญหา คนเข้ามาใหม่อีกแล้ว เนี่ย มันแจ้งเตือนบล็อกอีกแล้วอ่ะ อันนี้ผมงงจริงนะ งงแบบงงจัดเลย ว่าเขาติดอะไรกันเนี่ย ไล่ดีลีทบ้านแม่งเลยละกัน อ๋อ สร้างใหม่ ไปขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านเนี่ยมันแบบ ที่มันไม่ขวางทางกันอะ <laughs> ไอ้พวกนี้นี่ เนี่ย เนี่ย มาขึ้นบ้านตรงจุดที่มันแบบ ไม่ขวางทางคนอื่นเขา เดินไม่ได้กันเนี่ย เนี่ย <laughs> แปลกนะ พี่ลึก ไปเดินตรงทางที่มันไม่น่าจะต้องเดินนะ เราเนี่ย ปะโถ โอเค เดี๋ยวสำหรับ part นี้เนี่ยผมเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เราก็ได้ทำตามจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ฟาร์มไก่ของเรานะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ฟาร์มไก่สวยๆเลย สวยเหรอ <laughs> ใช้คำว่าสวยคงยังไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวอนาคตผมจะทำให้มันสวยกว่านี้แล้วกัน แล้วเราก็มี ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแล้วก็โบสถ์นะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือ กระท่อมสำหรับนักตกปลาตั้ง3อันแน่ นี่ ภาพปกเอาเป็นอันนี้ดีกว่าเนี่ย สวยเลย ปึ๊บ โอเค งั้นสำหรับ part นี้เนี่ยก็ พอแต่เพียงที่ก่อนแล้วกันนะครับผม เพื่อที่จะได้ให้คลิปเนี่ยมันไม่ยาวเกินไปนะ เดี๋ยวเอาไว้มาต่อกัน part หน้าเนี่ย เราจะมาทำฟาร์มข้าวกันนะครับผม ฟาร์มข้าวขนมปังแกะอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง มันสามารถปลดล็อกได้แล้วแหละ ซึ่งเดี๋ยวผมจะปลดล็อกใน part หน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม แล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับ ใครที่ดูแล้วชอบถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ไว้เจอกันนะครับ ม้าที่ว่าเร็วก็ยังต้องแพ้ลาเพราะ ลาไปก่อนนะเด็กๆ